หวัดดีจ้าพี่น้อง ตื่นยามเช้า เก็บอันดอกบักอือพี่น้องบานแล้วจ้า บานแล้วพี่น้อง บานแล้ว เก็บดอกบักอือเบิ่ง ดอกบักอือบ้านเฮาแหมพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ เงาเพิ่นเด้นี่ เห็นบ่ ดอกมักอือ ส่ำนี้ล่ะจุ่มๆพี่น้อง เอาไปลอก กินแก่บ่ได้ <laughs> เห็นบ่ เอาไปอ่อมใส่ไก่ มื้อแรกเด้อที่เก็บดอกดอกบักอือพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ส่ำนี้ล่ะเอาไปลอก เอาไปลอก นี่อีกกอหนึ่ง นี่ กอหนึ่งเอาไว้ท่าจักหน่อยกัน พวกยอดเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ยอด ยายใส่ปุ๋ยเด้ เด็ดยอดกัน เด็ดยอดเด็ดยอดเห็นบ่หมากเพิ่นเด็ดยอดขึ้นน่ะหมากน้อยๆเพิ่นเด็ดยอด อันนี้อีกกอหนึ่ง เห็นบ่กำลังเป็นนี่ กำลังเป็นดอก เด็ดยอดเด็ดยอด แตกออกดีๆเด้พี่น้องนะ เบิ่ง อยากกินยอดอ่อนยอดแก่อยากกินดอก เห็นบ่ โอ้ยหอมดอกบักอือบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่ จุ่มๆก็มีดอกเพิ่น โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พูดภูมิหนึ่งอีกได้สองภูมิแล้ว กำลังเป็นหมากเห็นบ่น่ะ กำลังเป็นหมาก ถ้าเพิ่นยาวได้ แตกใหม่ๆนี่ยาว เด็ดยอดเบิ่งนะเป็นหมากเห็นบ่ เพิ่นเป็นหมาก เป็นหมากเป็นหมาก เอาไปแกงเอาไปอ่อมแหมพี่น้อง จักหน่อยนี่ เงาเพิ่น เอามะขามกำลังสิแตกมะขาม มะขามส้มนี่ล่ะพี่น้อง พูนต้นหนึ่ง ตื่นยามเช้าหาเก็บดอกบักอื้อพี่น้อง ชมสวนซุมื้อซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้เช้านี้อ่านกินแต่มื้อวานแล้วพี่น้อง พวกเลี้ยงเออเฮ้ออยู่ไปเบิ่งไปเบิ่ง พุ่นน่ะ ตีเบิ่งบัดนี้เบิ่งป๊าดที่โตพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ ตีเบิ่งตีเบิ่งเลี้ยงเออเฮ้ออาฮา ฮะ พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะเบิ่ง ดอกบักอื้อพี่น้อง อ่อนๆจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ โอ้ยเบิ่งแมงผู้ <laughs> ตัวเลี้ยงเออเฮ้ออยู่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะใหญ่เข้าไปเบิ่ง ขนาดยายเก็บมาแล้วเด้บินมาตอมคามือ โอ้ยเบิ่งเอาใหญ่เลี้ยงเออเฮ้อโตเพิ่นเกสร โอ้ยเนาะพวก เพิ่นไปกินเกสรบ่ฮึจั่งใด เบิ่ง เอา <laughs> เลี้ยงเออเฮ้อเช้านี้พี่น้อง นั่นน่ะ เอาอ่อนๆไปนำจักหน่อย ยังมีอีก ยังมีอีก อ่อนๆแน่ ดอกบานแน่ เอาไปใส่กันพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นี่ อ่อนๆนี่ล่ะมันแซ่บ น่ะ เบิ่ง นั่นน่ะ อันนี้ ผักชีก็พอได้อยู่อันนี้เพิ่นก็สิแก่แล้ว อันเอาดอกเพิ่นจั่งซี้ก็กินได้อยู่เด้พี่น้องเนี่ย ค่อยมาเด็ดมาเล็มเอา บักพริก กำลังบาน เบิ่งติพี่น้อง เบิ่งเบิ่งดอกบักอื้อ ซะมาหลายแท้เบิ่ง ดอกบักอื้อเบิ่ง พุ่นน่ะเบิ่งยอดบักอื้อ อันนั้นก็แม่นเด้ ยอดบักอึ อันก็บักพริก บักพริกพี่น้อง ไปต้นหนึ่งอีกพุ่น ไปพุ่น ไปพุ่มนั่นอีก โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ดอกมะอึ เบิ่งเพียงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง กำลังเป็นหมากเห็นบ่ หมากน้อยๆเพิ่น หมากอึ กำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมาก ว้ากำลังเป็นหมากพี่น้อง เด็ดยอดเบิ่งแตกออกซ้ายแตกออกขวา บักพริกกำลังงามคือกัน ปาดติโตเบิ่งพี่น้อง อันนี้หั้งงามเบิ่ง เบิ่งดอกเพิ่นเพียง หั่นน่ะ เบิ่งดอกเพิ่น เอาดอกอ่อนๆไปกัน จักหน่อยย้อนไปดอกอ่อนๆ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พ่อปลูกพ่อได้อยู่ได้กินพี่น้องเบิ่ง ยอดบักอึ บักอึ สิได้แนวบ่ ยายสิเอาไว้ลองเบิ่ง แต่ว่าแนวเก่ายายเดะนี่ โอ้ย ค่อยๆย่าง แนวเก่ายาย ยายเอาพันธุ์เพิ่นไว้ อันนี้บักแตงเพิ่นสิได้กินบ่ถ้าเบิ่งพี่น้อง บักแตงอิหยังก็ บักแตงหอมบ้านเราแหมบักแตงไทยบ่ เป็นหน่วยปุ่มๆนั่น สิได้กินบ่ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง มาลุ้นว่าเพิ่นสิได้เป็นหมากให้ยายบ่ เนี่ย บักแตงไทยบักแตงปุ่มหวานๆนั่น มีอยู่พุ่มหนึ่ง สามต้นบ่ โอ้ย ดอกบักอึหลายหลายพี่น้อง เป็นจุ่มอยู่ เอาจุ่มไปแหน่ เอาบานไปแหน่มื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง เห็นบ่เพิ่นกำลังแตกออกพุ่น ดอกเพิ่นกำลังแตกออก นี่เด้ สุกินี่อ่อนๆนี่ คิดเกินมามื้อนี้สิไปเฮ็ดอิหยัง นี่ดอกบักอึแกงใส่ไก่บ่ เบิ่งเนี่ยใหญ่แล้ว เอาออก หมุนออก นี่ โอ้ <laughs> บ่ได้เอามีดมานำ บ่เป็นหยัง อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ อยู่จั่งซี้ล่ะยาย อันนี้บ่ทันมีหมาก เห็นแต่ดอกไม้คลุมเพิ่นเบิด อันนี้ก็สิได้พันธุ์แหน่หลงมาจั่งใดบุนี่เห็นบ่ ป๊าดพี่น้องไปซื้ออยู่ในร้านแหม น้อยๆหนึ่งอะแพงนี่ ในผักหอมป้อมเบิ่ง เพิ่นหลงเพิ่นหลงมาเกิด เนี่ย เป็นหยังบุญเนาะ เห็นบ่ เอาพันธุ์เอาพันธุ์เก่าไว้ เอาพันธุ์ถ้าเอาได้พี่น้อง เอาพันธุ์เพิ่นไว้เด้อ นี่ส่ำนี้หลายบาทอยู่เดะอยู่ในมาร์เก็ตยายไปซื้อเขาแพง เอาพันธุ์ไว้ดีกว่า เม็ดในเพิ่นสิทนทานแข็งแรงกว่านะพี่น้อง ยายซอมเบิ่ง อันนั้นต้นบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็สิเอาออกอีกบ่ เอาออกอยู่ให้เพิ่น มื้อนี้โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะสิแกงอะไรเอ่ยเนาะ เบิ่ง แกงใส่บักอื้อ บักอื้อแกงใส่กัน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องดอกบักอื้อดอกบักอื้อ ดอกบักอื้อจ้า นี่ก็มาขี้เคียน้อย อันนี้ก็ดอกบักอื้อได้แกงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอาแม่ใหญ่ <laughs> เอ้อเว้าผิดเว้าถูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะเอ้าลืม ภูมินั่นบ่ได้เข้าไปเอา ตื่นยามเช้าอากาศดีดีกำลังเป็นจูมหลายหลายพี่น้อง นี่ จูมส่ำเนี่ยเอาไปลอก เอาไปลอกลอกออกแกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ดคิดกันสิเอาไปอ่อมใส่ไก่บ่รึจั่งใดผักอีตู่ก็มี หอมมีครบทุกอย่าง หั้นนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ให้เบิ่งสวนนี่เกินพี่น้องให้เบิ่งรอบๆอีกเกิน ยามเช้า บักอื้อเบิ่ง งามเนาะ ยายมักเด็ดบักอื้ออันที่เป็นอันผักบ้านเรา เป็นบักอื้อผักอีตู่โหระพา เอามาดมแหมพี่น้อง มันได้บรรยากาศอยู่บ้านเราจั่งซี้ <laughs> เอามาดมแล้วได้บรรยากาศอยู่เมืองไทยเลยพี่น้อง กำลังสิเฮ็ดแปลงปลูกหยัง คิดอยู่ว่าสิปลูก ปลูกเอาไว้แนวปีหน้านะพี่น้อง ผักชีหอมป้อม มื้อนี้ได้เมนูหนึ่ง อันนี้ก็สิเด็ดยอด มีบักเขืออยู่ห้าหกหน่วย สิแกงเขียวหวานกันกับขนมเส้นพี่น้อง นี่ สิ สิมาเด็ดยอดออกใหม่กัน สิแกงเขียวหวาน เด็ดออก ให้เพิ่นแตก อันซุมน้อยๆนี่เด้ เด็ดยอดให้เพิ่นแตก เด็ดดอกเพิ่นออก เด็ดออก นี่ฮ้อนหลายเบิ่งพี่น้องเอ้ยยืนตายอยู่อะโลด เบิ่ง ผักชี เบิ่งต้นผักชียาย สิได้แนวอยู่ สิดิอันน้อยๆออก บ่เอาไว้ สิเลือกเอาอันจัมโบ้ นี่ เดะออก บ่เอาไว้ เลี้ยงให้เพิ่นเอาในใหญ่ๆไว้ นี่ให้เพิ่นเหลืออยู่ส่ำนี้ อย่าเอากิ่งข้างๆออก นี่ เอากิ่งข้างๆออก วิธีเอาเม็ดพันธุ์ดีไว้ เบิ่ง นี่ ยายสิเอาไว้จั่งซี้ แต่ละต้นเอาไว้บักนี้ให้เพิ่นสมบูรณ์ ในผักชี เห็นบ่ บ่มี บ่มีใบอย่างอื่น ผักชี ยายสิเอาไว้จั่งซี้ ให้เพิ่นสมบูรณ์นะ เม็ดสมบูรณ์เม็ดใหญ่นะพี่น้อง เห็นบ่ แซ่บบ่บัดนี้แซ่บ <laughs> ทุกปียายสิเฮ็ดแบบนี้ ดีๆออก เห็นบ่ เอาข้างๆออก ให้เพิ่นสมบูรณ์แบบ เห็นบ่ เอา เอาพันธุ์ไว้ เอางา เห็นบ่ เอาไว้จั่งซี้ ข้างๆให้เอาออก ให้เพิ่นสมบูรณ์ในสมบูรณ์นะผักชีพี่น้อง ยายสิเฮ็ดแบบนี้ทุกปี เอาไว้ข้างๆเพิ่นออก ให้เพิ่นสมบูรณ์ ให้เพิ่นงาม ข้างๆนี่เราก็เอาไปกินได้พี่น้อง นี่ ไปซื้อก็แพงบางทีก็บ่มี ปลูกอยู่ปลูกกินไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ก็ปลูก ถือโอกาสหน้าร้อนนี่ล่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง หน้าละ หน้าหนาวก็รูไผรูมัน ยามมีผักเราก็ เอ้า ยามมีผักเราก็เฮ็ดกินแช่แข็งไว้ บัดยามนั้นก็เอาออกมากินมาอุ่นกินก็แซ่บคือเก่าตั่วพี่น้อง แซ่บคือเก่า ยามมีผักเราก็คั่วแช่ไว้ หมกปลาไว้ คั่วใส่ไก่อ่อมไก่ไว้ แช่แข็งไว้ ถ้ากินหน้าหนาวแซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่านี่ ปีนี้ได้บ่หลายผักชีแต่ก็มีในอยู่ ในถุงบักใหญ่แต่ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นใจบ่อยู่กับที่ ทั้งอยากกลับบ้านแหน่ก็เลยบ่ได้ว่า เอาแนวเอาพันธุ์ไว้อีกจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ก็มีพันธุ์อยู่ทุกอย่าง เป็นบักอื้อหมากแหนบหมากอิหยังนี่มีพันธุ์พอปลูกอยู่พี่น้อง ก็สิแบ่งให้พี่น้องนำพี่น้องเพิ่นอยากได้ ในผักชีในอิหยังยายก็สิแบ่งให้เพิ่นนำจ้ามีอยู่ แต่ว่าปีนี้เป็นว่าสิกลับบ้านก็เลยเป็นโควิดมาก็เลยเปลี่ยนไปเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้อง ยายว่าสงสัยสิแม่นบักแตงฝรั่งบ่แม่นบักแตงไทยคักคักเบิ่ง บ่แม่นบ่แม่นของฝรั่งนี่ ยายคิดว่า เข้าใจผิด หมากมะระผักไสยายกำลังงามกำลังจับหมากพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่พู้นน่ะ ได้แกงบักใหญ่เติบเลยหม้อใหญ่พู้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ เบิ่งหมากแหนบ หมากแหนบกำลังงาม ทุกอย่างยายสิเก็บขั่วใส่ไก่เบิดพี่น้อง ขั่วใส่ไก่ ใส่ไก่ใส่หมูใส่ไก่แล้วแซ่บเนาะ ยายได้ไก่มายายสิแช่น้ำเกลือจักนาทีหนึ่งเดะ แช่น้ำอุ่นจักหน่อย ล้างล้าง เป็นหมูเป็นไก่ยายสิ แช่ล้างน้ำเกลือเอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่แช่จักนาทีหนึ่งสองนาที แล้วก็ล้างสองน้ำสามน้ำล้างออกพี่น้อง ซุมื้อนี้อยู่ยากกินยากเด้อเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหยัง ล้างสะอาดสะอ้านเด้อ ล้างน้ำส้มสายชู ล้างน้ำอุ่นเด้อพี่น้อง น้ำอุ่นอุ่นแหน่ ล้างน้ำเกลือแหน่ล้างน้ำส้มสายชูแหน่ เพราะว่าซุมื้อนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันบ่แน่นอนยายก็บ่ได้กินบ่อยๆดอกเป็นหมูเป็นไก่ห่างๆกินห่างๆพี่น้อง ช่วงมีผักก็แช่ไว้ ซุมื้อนี้มันเป็นสะอาดสะอ้านเด้พี่น้องเป็นหมูเป็นไก่เรากินหยัง คิดไปว่าผู้ใดสิคิดคือยายบ่ยายเว้าให้ฟังซื่อพี่น้อง เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ <laughs> ชมสวนป่าดอกไม้พ่อใหญ่ เห็นบ่ ชมสวนป่าดอกไม้ นั่นน่ะบานแล้ว บ้านเรามีเด้จั่งซี้ บ้านเราหลายโพดพี่น้องดอกไม้แบบนี้ สูงเนาะต้นอันนี้แหม เบิ่งก็สิเอาพันธุ์ไว้อีกต่ออีก <laughs> ยายมักสะสม ปลูกแล้วนี่เอาพันธุ์ไว้ทุกอย่างน่ะพี่พี่น้องยาย เบิ่งหมากเชอร์รี่ เอ้ยหมากอิหยังเกาะ พู้นเป็นเครือลงมาเบิ่ง แอม <laughs> ได้กินกินมื้อวานก็กินพี่น้อง เบิ่งไก่เยินดอกไม้ไก่เยินสีขาว งามอยู่เดะเนาะพี่น้อง สีนี้ก็งาม สีนี้ก็สวย เห็นบ่ ยายปลูกผักอีตู่ใส่กระถางตะกร้าพี่น้องดีกว่าเอาถิ่มเบิ่ง ขึ้นแล้วเด้ โอ้ยแมงอันนี้ตอดยายไปหลายเที่ยแล้ว <laughs> อันนั้นผักอีตู่ อันนี้โหระพาฝรั่ง เบิ่งจั่งใดยายก็คิดว่า อัน หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ยายเอาเม็ดมาหว่านเบิ่งขึ้นอีหลีแหมพี่น้องเบิ่ง ยายหว่านลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่นะหญ้าเอ็นยืดตัวผู้น่ะที่ใส่แทนน้ำยานางน่ะพี่น้องเบิ่ง ขึ้นไวเด้อสามมื้อเท่านั้นล่ะซัดขึ้น หญ้าเอ็นยืดตัวผู้หว่านลองเบิ่งก่อนสิเอาไปให้พี่น้อง เฮาทางบ้าน <laughs> ทุกอย่างยายหว่านเบิ่งเบิดเด้พี่น้องสิออกบ่ อันนี้คือหมากองุ่นป่าเมื่อวานหมากองุ่นป่าฝรั่ง ยาย ให้พ่อใหญ่พาไปเอา ก่อนสิซำยายแช่เอ็ม เอ็มร้อย แช่เอ็มร้อยสองนาทีเอามาซำไว้ หมากองุ่น ยายสิไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮาพู้นล่ะพี่น้อง ไปเกษตรจักหน่อยยายมักเกษตรแหม ยายมักเกษตรตอนเฒ่าเฮ็ดก๊อกจ๊อกก๊อกแก๊กอยู่บ้านน่ะ อยู่บ้านอยู่ห้วยอยู่สวนจั่งซี้นะพี่พี่น้อง ยายผัดมักไปแนวนั้นเนาะ เฒ่ามาแล้วเฮ็ดก๊อกจ๊อกก๊อกแก๊กเฮ็ดเกษตร พอได้ อันมีความรู้ติดตัวเนาะพี่น้อง เบิ่ง เฒ่าแล้วยายย้านเหงานะ ทดลองเกินยายทดลอง นี่เด้ตอป่ายายเอามาเสียบ ติดอีหลีพี่น้องเบิ่ง นี่ มีอยู่สามต้น ยายเอามาเสียบ เห็นบ่ นี่ ตอองุ่นป่าเด้นี่ อันนั้นก็แม่น สามต้น ต้นหมากแอปเปิลนี่ยายปลูกหมากแอปเปิล มีพี่น้องว่ายายเฮ็ดให้เบิ่งอีกแหน่บักเชอรี่ พอบักเชอรี่มันเน่าเบิดของยายก็เน่าคือกันพี่น้อง แต่ว่า สำลีอย่าใส่น้ำหลายใส่ทีเดียวนั่นนะ ซันสำลีในน้ำหลายจั่งซี้ก็ มันก็เน่าเนาะเม็ด แต่ว่าอย่าใส่น้ำหลายพอหมาดๆนั่นน่ะพี่น้อง ลองเบิ่ง เฮ็ดเฮ็ดแบบเก่าล่ะ อย่างยายก็เน่าคือกันยายก็ได้ความรู้จากเจ้าของนี่ล่ะ ถ้ามันเน่าเราก็ บีบออกคักๆพี่น้อง บีบออก ก็ซั่วสิออกก็ประมาณเกือบเดือนอยู่ซั่วสิออกในบักเชอรี่ อันนี้ยายเอาต้นมาจากป่านี่ บักเชอรี่ป่า เชอรี่ป่าใช่ล่ะนี่ ยายมาจากป่า นี่เชอรี่ป่า อันนี้ต้นบักส้มบ่ยายเพาะเอาเองเห็นบ่ ขึ้นหน่อแตกหน่อ สิมาเอาออกอยู่ สิมาเด็ดใบเพิ่นออกอยู่ พาพี่น้องชมพริกอีกกัน ชมบักพริกกำลังเป็นพี่น้องเบิ่ง อยู่ข้างหลังก็มี อันที่ปลูกใส่กระถางน่ะ ยายเอาไว้เอาพันธุ์ เพราะว่าอยู่ข้างนอกเพิ่นสิหน่วยน้อย อยู่ในกระถางหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง เอาเนาะ กำลังจับหมาก อยู่ในกระถางหน่วยใหญ่ ให้ว่าปีนี้ปลูกพริกอยู่ในเป็น โรงเรือนผักบ่เท่าใดบ่พี่น้อง เป็นสองจิตสองใจตอนแรกว่าสิกลับ กลับบ่กลับจั่งซี้นะ โควิดมาเปลี่ยนไปหมด <laughs> ส่ำนี้ก็พอเนาะพี่น้องเอาแนว เบิ่งกำลัง ผักอีตู่โหระพาอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็บักพริกกันนี่ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้า ยายก็สิค่อยค่อยๆปล่อยคลิปออกมาเนาะพี่น้อง มีแต่ฮั้วแต่สวนนี่ล่ะ อยู่กับฮั้วกับสวนพี่น้อง อยู่กับฮั้วกับสวน ข้าวโพดกำลังสิเป็นฝักพี่น้อง เบิ่ง ข้างมะระผักไส่ยาย อ่อม เอาไปอ่อมใส่ไก่เนาะ ขมอ่อมล่อม อยู่นี่มีเขียดอยู่เด้พี่น้อง เขียดฝรั่ง เพิ่นเอิ้นตะนุยติ เขียด เขียดอยู่นี่เพิ่นกินตั้งแต่อั่นช่วงหน้าอกลงมาขาแหมพี่น้อง เพิ่นตัดหัวถิ้มเบิดเดะ ช่วงหน้าอกกับคอเพิ่นตัดถิ้ม เขียดอยู่นี่มีอยู่จ้า ขั่วใส่เขียด แต่เพิ่นเอิ้นตะนุยนั่นน่ะ <laughs> ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแรง พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้าพี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบาย